สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผมขวัญชัยเช่นเคยนะครับ วันนี้เนาะเดี๋ยวเอาใจสายแปลงสักนิดนึงนะครับ เอาใจสายแปลงเนาะช่วงนี้นะครับรถ8ล้อรถ12ล้อกำลังมานะครับ โดยเฉพาะรถ8ล้อนะครับ ซึ่งได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับ แต่วันนี้ไม่ได้พามาดู8ล้อนะ วันนี้จะพามาดู12ล้อนะครับ FVZ 300แรงม้านะครับ10ล้อ2เพลานะครับอันนี้นะครับยัดคานหน้าเข้าไปนะครับ เป็นรถ12ล้อนะครับ พิกัดในการรับน้ำหนักนะครับ รวมสินค้า รวมตัวถังรวมหัวแล้วเนี่ยจากเดิมนะครับอยู่ที่25 ตันนะครับ พอยัดคานหน้าเข้าไปนะครับ ก็จะอยู่ที่30 ตันนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ผู้ประกอบการหันมาเล่นกันนะครับสำหรับรถ ยัดคานหน้านะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่า ไอ้ที่บอกว่ายัดคานหน้าจาก10ล้อเป็น12ล้อเนี่ยเขาทำมาอย่างไรนะครับ แล้ว ต้องมีชุดไหน มีการย้ายตำแหน่งบ้างนะครับ โอเค เราไปดูกันนะครับ คันนี้นะครับก็จะเป็น FVZ 300นะครับ ลูกค้าเอาเฉพาะหัวแชสซีนะครับ แล้วก็เอาไปต่อตัวถังเองนะครับ บางคนอาจจะสงสัยว่าศูนย์บริการหรือว่าเป็น dealer รถใหม่ป้ายแดงแบบนี้เนี่ยสามารถที่จะดัดแปลงงานลักษณะนี้ได้หรือเปล่านะครับ ก็ต้องบอกว่าสามารถที่จะทำได้นะครับ แต่ว่าลูกค้าก็ต้องยอมรับนะครับ สิ่งที่จะตามมาหนึ่งเลยก็คือเรื่องของประกันช่วงล่างนะครับ จะหายไปนะครับ เพราะว่ามีการดัดแปลงนะครับ จากโครงสร้างรถ10ล้อเป็นรถ12ล้อนะครับ รวมไปถึงรถ6ล้อแปลงเป็น8ล้อด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าลูกค้าสามารถที่จะยอมรับในเรื่องนี้ได้นะครับ ก็ไม่มีปัญหานะครับ เราสามารถที่จะจัดให้ ได้ตามคำขอนะครับ โอเค เราไปดูกันนะครับว่าอะไรมีการย้ายตำแหน่งบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ก็จะเป็น ชุดนี้นะครับ ชุดหม้อลมเบรกนะครับ ขออภัยครับ เป็นชุดหม้อลมถังลมนะครับ รวมถึงแบตเตอรี่ด้วยนะครับ ถามว่าย้ายมาจากจุดไหนนะครับ ตรงนี้เลยนะครับเนี่ย ตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ย ช่วงตรงนี้นี่ มีการย้ายนะครับ ย้ายจากตรงนี้นะครับ แล้วก็มาไว้ด้านหลังนะครับ มาไว้ตรงนี้นะครับ ฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ เนื่องจากว่าไอ้ตำแหน่งเนี่ย ไอ้ตำแหน่งที่เราจะทำการยัดคานหน้าเนี่ยครับ มันจะติดชุดตรงนี้แหละ ชุดถังลม แล้วก็ชุดตัว ถังน้ำมันนะครับ ทำให้ต้องย้ายทั้งชุดเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอันนี้ ไอ้ที่บอกว่ายัดคานหน้าเนี่ยเขาใส่อะไรลงไปบ้างนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นสเปค กระทะใหญ่ 10 น็อตนะครับ กระทะใหญ่ 10 น็อตนะครับ 11R 22.5 นะครับ 10 น็อตนะครับ อันนี้เนี่ยผมดูแล้วว่ะงานเขาทำมาผมว่าโอเคมากเลยนะอู่นี่ทำมาโอเคมากนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันยัดอะไรเข้าไปบ้างนะครับ อย่างแรกเลยคานหน้านะครับคานหน้าที่เสริมเข้ามานะครับ ชุดแหนบนะครับ ชุดแหนบหูแหนบนะครับ แล้วก็โช้คนะครับ โช้ค บางคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยมีการเสริมคานหน้ามีการเสริมล้อหน้าแบบนี้เนี่ย ไอ้ล้อนี้เนี่ยมันสามารถที่จะเบรกได้ไหมนะครับ มันเบรกได้นะครับ ก็มีหม้อลมเบรกเข้ามาด้วยนะครับ แต่หม้อลมเบรกเนี่ยมันอาจจะไม่ใหญ่โตมโหฬารเหมือนกับที่ทำมาจากทางโรงงานนะครับ แต่ว่าก็สามารถที่จะใช้ในการเบรกได้เหมือนกันนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับมันจะเชื่อมต่อกับไอ้ตัวชุดด้านหน้านะ ตรงนี้นะครับ มันจะใช้ตอนที่บังคับเลี้ยวนะครับอันนี้ใช้ที่ตอนบังคับเลี้ยวนะครับ ผมดูแล้วงานโอเคมากเลยนะสำหรับอู่นี้นะครับ งานโอเคมากเลยนะ ยางเนี่ยได้เป็นยางบิดโตนด้วยนะครับ ส่วนเรื่องของราคาเนาะเรื่องของราคาเนี่ยเอาตรงนะผมไม่ชัวร์หรอกว่าราคามันอยู่เท่าไหร่เพราะว่า ถ้าดูจากภายนอกถ้าดูจาก สายตาของเราอะเนาะ ซึ่งราคาแต่ละอู่เนี่ยก็ต้องบอกนะครับว่าราคามันต่างกันอันนี้ผมบอกเลยว่าราคาต่างกันแน่นอนนะครับ ถามว่าทำไมแต่ละอู่ราคาต่างกันหนึ่งเลยก็คือเรื่องของ อะไหล่ที่เลือกใช้นะครับอะไหล่ที่เลือกใช้โช้คที่เลือกใช้แหนบที่เลือกใช้นะครับคานหน้าที่เลือกใช้ หม้อลมเบรกที่เลือกใช้ สเปคของ ยี่ห้อยางที่เลือกใช้ต้องบอกว่าทุกอย่างเป็นสิ่งที่สัมพันธ์กันทั้งหมดนะครับเราไม่สามารถที่จะเอาราคาของอีกอูหนึ่งที่ใช้ยางอีกแบรนด์หนึ่งมาเทียบกับอีกอูหนึ่งที่ใช้ยางบิโตนได้นะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาข้อมูลในเรื่องของการเสริมแปลงหน้านะครับ ขออภัยครับไม่ใช่เรื่องของการเสริมแปลงหน้าดิเป็นเรื่องของการ เสริมคานหน้านะครับก็ถ้าได้ราคาจากหลายๆที่มาแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราต้องมาดูรายละเอียดอีกสักนิดหนึ่งนะครับว่า ไอ้อะไหล่ที่เขาใช้เนี่ยครับมันเป็นของยี่ห้ออะไรนะครับเอาไม่ต้องดูอะไรมากหรอกดูแค่เรื่องของยางก็พอถ้าในกรณีที่ใช้ยางคนละยี่ห้อเนี่ยผมก็บอกเลยว่าราคาเนี่ยมันต่างกันแน่นอนนะครับราคามันต่างกันแน่นอนนะครับ สำหรับคันนี้เนาะคร่าวๆนะครับไม่ใช่คันนะสำหรับชุดนี้คร่าวๆสำหรับคันนี้นะครับ ถ้ารวมแบบจดทะเบียนด้วยก็น่าจะ200,000 ปลายๆได้นะครับรวมแบบจดทะเบียนด้วยนะครับเพราะว่ามันต้องมีการเขียนแบบใหม่นะครับเพื่อที่จะยื่นกับทางขนส่งนะครับ แต่งานผมรู้สึกว่างานโอเคมากนะครับสำหรับอู่นี้นะครับเนาะ ก็สำหรับใครนะครับที่กำลังมองหานะครับรถบรรทุกป้ายแดงนะครับแล้วอยากจะยัดคานหน้าแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัว FRR นะครับ210แรงม้า เสริมคานหน้าจาก6ล้อเป็น8ล้อนะครับหรือว่าจะเป็นตระกูล10ล้อนะครับ เสริมเป็น12ล้อนะครับก็สามารถที่จะพูดคุยสอบถามเข้ามาได้นะครับ ทางผมนะครับก็ยินดีให้ข้อมูลนะครับบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะเป็นข้อมูลเชิงลึกอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมให้เบอร์โทรติดต่อกับทางอู่ไปคุยกันเลยว่ารายละเอียดเนี่ยมันเป็นลักษณะไหนนะครับเพื่อที่จะได้รถได้สเปคของการเสริมคานหน้าที่ตอบโจทย์แล้วก็ ตรงกับการใช้งานมากที่สุดนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ